เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้านายประยูร สัตย์ซ้ำ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ปฏิบัติหน้าที่การเรียนการสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านแจ้งวิทยา จังหวัดสระแก้ว ครับสอนประจำกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมแนะแนว ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การเรียนการสอนกิจกรรมแนะแนว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มัธยมศึกษาปีที่ 4 มัธยมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ก็จะมาเล่าสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจต่อคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านนะครับ จากการที่ปฏิบัติหน้าที่การเรียนการสอนกิจกรรมแนะแนวที่ผ่านมาครับข้าพเจ้าก็ได้พบปัญหาในชั้นเรียนนะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยเฉพาะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จะจบปีการศึกษา แล้วก็ไปต่อระดับอุดมศึกษาหรือต่อระดับมหาวิทยาลัยนั้นก็มีปัญหาเกิดขึ้นกับนักเรียนนะครับ ในเรื่องของการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อนะเป็น keyword และเป็นตัวแปรที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนะครับโดยปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นคือนักเรียนที่จะจบม.6 แล้วก็ตัดสินใจเลือกศึกษาต่อนะครับ ก็มาให้คำปรึกษาหรือว่ามารับคำปรึกษาจากครูแนะแนวนะครับข้าพเจ้าก็ได้สอบถามแล้วก็สัมภาษณ์ข้าพเจ้าก็ได้สรุปนะครับ เป็น3กลุ่มนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อนะครับ ในระดับอุดมศึกษา ก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ มีปัญหานะครับ ในด้าน ความไม่มั่นใจนะครับคือ ไม่มั่นใจที่จะ เลือก คณะสาขาหรือเลือกเรียนหลักสูตรอะไรดี นะครับหรือจะไม่มั่นใจที่จะ เรียนต่อสถาบันไหนดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งครับคือ ส่วน กลุ่มที่สอง ก็คือ มีความสับสนนะครับ ในระบบการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ ระดับอุดมศึกษานะครับเพราะว่า ระบบการคัดเลือกอันนั้นก็ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนบ่อยนะครับ เปลี่ยนที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ถี่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ TCAS นะครับมี ซึ่ง ก็ ทำให้ สับสนนะครับ ทำให้นักเรียนนั้นสับสน ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะ ในเรื่องของการตัดสินใจ ศึกษาต่อ หรือว่าการประกอบอาชีพนะครับกลุ่มนี้ก็จะ ไม่มีเป้าหมายนะครับก็จะเรียนแบบลอยๆประคับประคองเพื่อที่ให้จบม.6 นะครับ เพราะนั้นก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ตรงนี้นะครับ สรุปก็คือ ปัญหาที่เกิดก็คือในเรื่องของการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อนะครับ ก็ แล้วก็ปัญหา ที่ตัดสินใจไปแล้วในหลายปีที่ผ่านมานะครับก็ นักเรียนบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากที่ตัดสินใจเข้าไปเรียนแล้ว มีการเข้าไปเรียนระดับ อุดมศึกษาแล้วก็มีการออกกลางคัน นะครับ เรียนได้เทอมหนึ่งก็ออกแล้ว จากการติดตามแล้วก็ศึกษาประเด็นปัญหาเหล่านี้ ก็ทำให้ทราบว่า <coughs> นักเรียน ขาดการคิดวิเคราะห์ นะครับโดยเฉพาะการคิดวิเคราะห์ ตัวตนของตนเอง คือไม่ศึกษา ภายในนะครับภายในตนเอง ในเรื่องของ ความสามารถในเรื่องของความถนัด ความชอบหรือค่านิยมหรือเจตคตินะครับ ก็ ไม่ได้ ศึกษาตัวตน ของตนเองให้ละเอียด ก็ตัดสินใจเข้าไปเรียน ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับตัดสินใจ อาจจะตัดสินใจตามเพื่อน หรือ ตามใจผู้ปกครอง หรือตัดสินใจ ใน คณะสาขา หรือหลักสูตรที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ ก็ คณะสาขาไหนเป็นที่นิยม ก็ตัดสินใจไปเรียน ครับตามกันนะครับโดยไม่ได้ศึกษาวิเคราะห์ตัวตนของตนเองว่าตนเองนั้น มีความสามารถนะครับมีความถนัด มีความชอบ แล้วก็มีเจตคติ เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ ปัญหาที่จะ เข้าไปเรียนแล้วก็ปัญหาหลังจากเข้าไปเรียนแล้วนะครับ ก็คือเรียนไม่จบ ครับอันนี้ก็เกิดขึ้นครับที่ผ่านมานะครับ มาสอน บันทึกวิดีโอ1 ชั่วโมง กับนักเรียนที่ มีสภาพปัญหาที่มีการ ตัดสินใจ เลือกศึกษาต่อ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 โมเดล ขั้นการสอนที่ข้าพเจ้า นำมาสอนก็คือ PLSGS Model นะครับเป็น โมเดลที่ได้จากการ วิเคราะห์สังเคราะห์ แนวคิดทฤษฎี ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแนวคิดทฤษฎี กิจกรรมแนะแนวแล้วก็แนวคิดทฤษฎี การตัดสินใจเลือกศึกษาต่อแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ นะครับ ก็นำมา ผสมผสาน สังเคราะห์เป็น โมเดลของข้าพเจ้านะครับ ก็มีอยู่ 5 ขั้นนะครับ ก็คือกระบวนการสอนมีอยู่5ขั้น ขั้นที่1คือขั้นเตรียมความพร้อม และกระตุ้นความสนใจ นะครับ ขั้นนี้ก็จะเป็นการพูดคุยแล้วก็การแบ่งกลุ่มนะครับ ผลงานที่ได้จากขั้นนี้คือสมาชิกกลุ่มและประเด็นปัญหานะครับที่เกิดขึ้น ขั้นที่2คือขั้น เตรียมความพร้อม นะครับ ก็คือการ เรียนรู้กระบวนการคิดนะโดยการลงมือปฏิบัติ นะ กิจกรรมขั้นนี้ก็คือค้นคว้าหาข้อมูลความรู้ จากรูปแบบ กิจกรรมแนะแนวนะครับ เพื่อศึกษาหาข้อมูล ในรูปแบบต่างๆนะ ผลงานก็คือเขียนสรุปองค์ความรู้ออกมาได้นะ ขั้นที่3ก็คือขั้นสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับ ขั้นนี้นะกิจกรรมก็คือนำเสนอผลงานภายในกลุ่มย่อย แล้วก็ผลงานก็คือ ได้ ข้อสรุปกลุ่มย่อยออกมา ขั้นที่4ขั้นเรียนรู้ ผลงานกลุ่มนะครับ กิจกรรมในขั้นนี้ก็คือ การนำเสนอผลงานในกลุ่มใหญ่นะครับ ผลงานที่ออกมาก็คือข้อสรุปที่เป็นแนวคิด ว่าจะเป็น แนวคิดของนักเรียนแล้วก็ เสริมแนวคิดจากแนวคิดทฤษฎีที่ได้ทำวิจัยออกมานะครับ ขั้นที่5ก็คือ ขั้นสรุป รวมกันนะครับกิจกรรมในขั้นนี้ก็คือ มีข้อสังเกตบันทึกความรู้นะครับ ผลงานของเพื่อนนะครับ ผลงานก็คือผลงานของขั้นนี้ก็คือ ข้อสรุปที่เกิดจากการปรับและ รับเข้ามานะครับเป็นแนวการคิดและตัดสินใจของตัวเองนะครับ ก็ กระบวนการจัดการเรียนการสอน5ขั้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้นักเรียนนั้น ได้เกิดการคิดวิเคราะห์แล้วก็การตัดสินใจ เลือกศึกษาต่อได้ถูกต้อง ตามความชอบความตระหนัก ความสามารถ ค่านิยมหรือตามเจตคติ ของนักเรียนนะครับ ก็จะส่งผลให้นักเรียนนั้น เลือกคณะเลือกสาขาหรือตัดสินใจ เลือกศึกษาต่อได้ถูกต้อง เหมาะสม เพื่อที่จะไม่มีปัญหาใน ภายหลังหลังจากที่เข้าไปเรียนแล้ว นะครับ แล้วก็การประกอบอาชีพก็น่าจะเหมาะสมกับ นักเรียนนะครับ หรือสอดคล้องกับ อาชีพของตนเองในอนาคต ดังนั้นข้าพเจ้าก็ <coughs> นำไปสอน1ชั่วโมงนะครับนำไปทำกิจกรรมกับนักเรียน1ชั่วโมง ก็ อันนี้ก็คือที่มาและที่ไป ของ การ จัดการเรียนการสอน หรือบันทึกวิดีโอการสอน